ให้ความรักที่ดีที่สุดกับปลาของคุณ ด้วยอาหารปลาที่ดีต่อสุขภาพของปลา เพิ่มสีสันให้สดใสสวยงาม สร้างภูมิคุ้มกันโรคให้กับปลา Maximum ออกแบบโดยนักวิชาการอาหารสัตว์ โดยมุ่งเน้นไปที่สุขภาพ และการย่อยอาหารของปลา พร้อมกับการเจริญเติบโตที่สมวัย เพิ่มนิวคลีโอไทด์ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการสร้าง ดี เอ็น เอ และ อาร์ เอ็น เอ ที่สำคัญต่อการเจริญเติบโตและการทำงานของอวัยวะต่างๆ ในร่างกายของปลา นอกจากนั้น นิวคลีโอไทด์ยังทำหน้าที่ในการเผาผลาญพลังงานระดับเซลล์ เปลี่ยนสารอาหารเพื่อให้ไปเป็นพลังงาน ช่วยในการสังเคราะห์สารอาหารที่จำเป็นเช่น ไขมัน คาร์โบไฮเดรต และโปรตีน นิวคลีโอไทด์ช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็ก ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดง ทำหน้าที่ในการนำพาออกซิเจน และสารอาหารไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย และยังมีหน้าที่ในการสร้างภูมิคุ้มกัน ทำให้ปลาสุขภาพแข็งแรงไม่ป่วยง่ายอีกด้วย Maximum ผลิตโดยบริษัทชั้นนำด้านอุตสาหกรรมอาหารปลาสวยงาม ตั้งอยู่ที่มณฑลกวางโจวประเทศจีน ครอบคลุมพื้นที่ ยี่สิบแปด เอเคอร์ พื้นที่การผลิตกว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร เป็นบริษัทที่มีประสบการณ์ในอุตสาหกรรมอาหารปลาสวยงามมายาวนานกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี และยังได้รับสิทธิบัตรกว่า สิบ ฉบับ ได้รับการรับรองมาตรฐานสากลทั้ง ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง และมาตรฐาน บี อาร์ ซี มีห้องทดลองทดสอบและประกันคุณภาพผลิตภัณฑ์ ใช้เครื่องจักรและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ควบคุมกระบวนการผลิตด้วยระบบคอมพิวเตอร์ เลือกใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพตามคุณสมบัติที่เหมาะสม และผ่านการทดสอบจากบุคลากรและเครื่องมือที่มีความแม่นยำ กระบวนการบรรจุภัณฑ์ด้วยระบบอัตโนมัติ การจัดเก็บและดูแลในสถานที่ที่สะอาดปราศจากสัตว์พาหะ เพื่อให้คุณมั่นใจ วางใจ เลือกใช้ Maximum the best choice of your koi.